หล่อเท่ไปไหนครับเนี่ย โอ้โห ยาริสครอสนะฮะ ตัวนี้รุ่น premium luxury เลยนะครับ เตรียมส่งมอบแล้วครับคันนี้นะฮะ บอกเลยว่ารอรถแค่อาทิตย์เดียวเองนะครับผม แต่ต่อจากนี้ไปนะฮะ ไม่ใช่อาทิตย์เดียวแล้วนะ เพราะว่ายอดจองเนี่ยประมาณ 300 คันแล้วนะครับ ตอนนี้นะเปิดตัวไม่ถึงเดือนนะครับ นี่ประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผมกล้องมองรอบคันเลยนะฮะ มีระบบเตะด้วยนะประตูไฟฟ้านะครับ ต้องบอกเลยว่ามาแบบจัดเต็มแล้วล้อแม็กขอบ 18 ด้วยนะฮะกล้องมองรอบคันนะครับ blind spot monitor มาครบภายใน นี่เบาะไฟฟ้า ฝั่งคนขับนะครับ push start smart key brake hold parking brake ไฟฟ้า โอ้ยระบบที่ connect telematics โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะบลูทูธนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับโอ้โหแล้วก็ระบบ Toyota Safety Sense โอ้ยเพียบคุ้มสุดๆครับ รุ่นนี้ จองมาเยอะนะครับ สวัสดี